คุณนายแง่ คุณนายสุนันท์โม่งเป้า คุณนายเล็บแดง เพิ่งตื่นค่ะเก้าโมงครึ่งเมื่อคืนนี้ไม่ยอมนอน เราเตือนกันสามรอบเราเตือนแล้วนะให้นอน ไม่ยอมนอน วันนี้อาบน้ำสระผมแล้วก็เอามะกรูดบ้านเรานะคะ ถูหนังหนังศีรษะหน่อย เพราะว่าคุณนายจะคันคันคันอย่างเดียวเลย ขนาดฉีดยาแล้วนะก็เลย จัดมะกรูดดีกว่าแสบๆคันๆเลยทีนี้ อันนี้สถานการณ์ปกตินะคะ อันนี้หลานสาวมาแล้ว สถานการณ์ปกติเมื่อวานนี้เปลี่ยนผ้าปูไปแล้ว วันนี้มีขนมชั้นด้วยนะเนี่ยไม่กล้าให้กิน นี่ขนมชั้น เดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วให้กินนะแต่ต้องนั่งกินนะรู้ไหมคะเดี๋ยวติดคอ วันนี้มีข้าวต้มค่ะก้าน้ำชัยค่ะก้าน้ำชัยอร่อย อาหารเจนี่แหละ อร่อยอร่อยเกือบหมดกล่องแล้วอันนี้บัวผัดไข่ค่ะก็เลยผสมให้คุณนายเลย คุณนายอร่อยไหมคะ เงยหน้าเร็วกดไลค์หน่อย อ่ะมองกล้องสูงสูง โอเคอันนี้อารมณ์ดีค่ะร่วมด้วยช่วยกัน เมื่อวานนี้บอกสมาชิกชุมชนโคกละกา ไปหวันอีกหนึ่ง ชื่ออะไรจำได้ไหมที่บอกเมื่อวานเนี้ย ลูกลุงยอมอ่ะลุงยอมใจเที่ยงอ่ะ ชื่ออะไรนะเรนู รู้จักไหมเออเขาไปหวันแล้วนะ เสีย เสียค่าชาปนกิจไปสองร้อย จัดให้เขาแล้วนะคะ อืมสมาชิกก็ไล่หลอกันไปทุกทีและบ้านโคกละกา ตำบลหน้าประดู่อำเภอพานทองค่ะอันนี้คุณนายบ้านอยู่นู่นค่ะ ทำชาปนกิจหมู่บ้านไว้สมาชิกก็ไปเรียงแถวเดินกันแล้วค่ะ ปล่อยให้เขาไปก่อนเนาะ ใช่ไหม <laughs> ใช่เปล่าเราไม่รีบเนาะเออ เราอยู่สักร้อยปีเลยคุณนายถึงไหมคะ ไม่ถึงอ้าวถึงนี่ อยู่ร้อยปีนะ รู้เปล่า โอเคไหม ไม่เอา <laughs> เอาหน้าเอาหน้าคุณนายกินข้าวเยอะๆอย่างเงี้ยดีเป็นกำลังใจให้คนดูแลด้วย เอานะ สู้กันต่อไปนะคะเดี๋ยวคนดูแลไม่มีเพื่อนนะ เดี๋ยวคนดูแลเหงา กลางคืนนี่ไม่นอนจ้าเดินมาเตือนสามรอบ เที่ยงคืน <laughs> นึกว่าเดินมาคุยกับคุณนายเหอะ สามทุ่มเที่ยงคืนตีสองคุณนายยังเล่นผ้าห่มอยู่เลย เป็นไงอ่ะทำไมกลางคืนเล่นผ้าห่มล่ะคะ ตอบได้ไหม ไม่ได้จำอะไรไม่ได้ ไม่พูดนะคะเนี่ย แต่เวลาคนอื่นมาสิคะเสียงแจ๋วเลยหัวเราะกิ๊กเลยค่ะ เมื่อวานนี้ สั่งทำรูป คุณนายหนึ่งรูป คุณนายบอกไม่รู้ใครไม่รู้จัก นี่ รูปคุณนายค่ะ นี่ ยิ้มแป้นเลยเห็นนะ เขาคุยกับหลานสาวเขาที่อยู่กรุงเทพ ก็เลยสั่งทำทาง เฟซบุ๊ก ดูสิคะ พอมาถึงให้คุณนายดูคุณนายบอกไม่รู้จัก <laughs> เขาบอกไม่ใช่กู <laughs> รูปตัวเองใช่เปล่า ใช่ไหมคะ ไม่ใช่ ยังแบบยังปฏิเสธอยู่นะคะ จัดไป